คดีน้องชมพู่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐานรวบรวมแล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินการไปตามนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มีข้อหาหลักๆมีอยู่3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือจับกุม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ระบุว่าเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ ซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัวณวันนี้มีการออกหมายจับ1คนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับกันต่อไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำงานกันมาตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ ว่าทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญาแต่มันยังไม่จบเราก็ต้องทำต่อไป ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์คดีนี้คือคดีฆาตกรรมความซับซ้อนหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือการไต่สวนบนโลกออนไลน์โลกโซเชียลซึ่งเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งตอนคดีเกาะเต่า ครั้งเนี้ยหนักกว่าครั้งที่แล้วผมไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจนเสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องโซเชียลไม่พอแล้วสังคมเราเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆซึ่งต่างประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีและเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยว่ามันมาไกลได้ขนาดนี้ก็ฝากว่าเสพเรื่องนี้ ให้ใช้วิจารณญาณหน่อยแนะนำหยุดติดตามข่าวนี้สัก2 อาทิตย์แล้วสุขภาพจิตของท่านจะดีขึ้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางสอบถามพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการที่พบเส้นขน3เส้นสื่อความหมายอย่างไร และทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏอาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใคร ตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลา นานมากจริงๆบางคดีที่ตนทำ5 ปีเพิ่งออกมาก็มี แต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นได้ อย่างสมัยก่อนตนทำคดีหนึ่ง ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุหรี่พอไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหนก็ต้องไปสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุปรากฏว่าจากพยานหลักฐานอื่นชี้ชัด อีกว่าคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุกรณีที่เพิ่งเจอเส้นขนตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะคดีนานมากแล้ว แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้แต่ต้องบ่งบอกที่มาให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอได้อย่างไรเจอที่ไหนเพราะเส้นขนดังกล่าวถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆแต่จะสามารถทำให้ศาล ลงโทษได้หรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ศาลอีกว่าจะเชื่อหรือไม่ ส่วนที่มีข้อมูล บอกมาว่าเป็น DNA ทางสายแม่ก็จะมีคุณตาคุณยายตัวแม่น้องชมพู่ และพี่น้องของแม่น้องชมพู่เช่นป้าแตน ตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐานเพิ่มเติมแน่นอน หากทำหลักฐานขึ้นมาเองแล้วไปขัดแย้งกับหลักฐานชิ้นอื่นๆ คนทำติดคุกแน่นอนเพราะฉะนั้นยัดหลักฐานไม่ง่ายใครจะเสี่ยงอีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้คดีนี้ ไม่มีจับแพะแน่นอนหากจะทำแบบนั้นคงทำไปนานแล้วแต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อ เพราะเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอย่างแน่นหนา เพื่อให้ศาลไม่ยกฟ้องเพราะฉะนั้นแล้วช้าแต่ชัวร์ดีกว่า คดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลพบในปากน้องชมพู่มีร่องรอยคล้ายโดนอุดปากคาดผู้ต้องหาคิดว่าน้องตายทั้งที่จริงยังไม่ตาย ทั้งนี้คุณออยนักข่าวช่อง3ที่ลงพื้นที่ตั้งแต่มีข่าวได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์ถึงคดีนี้ว่าหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้ คือตำรวจพบว่าในปากน้องชมพู่มีรอยช้ำ เหมือนมีคนอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่น้องไม่ได้เสียชีวิตในทันที ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจ เลยมีการเอาน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อน แล้วลุงพลไปส่งพระ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้น ตอนนั้น ผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่า น้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้ว แต่จริงๆแล้ว น้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิต แต่กำลังร่อแร่ ไม่มีเรี่ยวแรง เพราะก่อนหน้านี้น้องได้กินข้าวไข่เจียวไปเพียงหนึ่งคำ และกินน้ำไปนิดหน่อย จากนั้น ผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟ เพื่อไปอำพรางศพ โดยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า เอาไปวางกระจายกระจายกัน เรื่องนี้มีพิรุธคือ น้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าถูกถอดออกมาอย่างเรียบร้อย และรองเท้าก็วางเอาไว้เรียบร้อย ก้าวหนึ่งอยู่ข้างหน้า ก้าวหนึ่งอยู่ข้างหลัง คดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐาน คดีน้องชมพู่นำไปสู่การออกหมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลใน 3 ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่า เด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน ตามมาด้วย หลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ และขณะนี้ถูกควบคุมตัว เพื่อสอบสวนแล้วนั้น รายงานข่าวจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่า ได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพล ตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายนั้น เชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญ หากเด็กร้องงอแง หรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่น มักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่นั้น มีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุ ลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่บ้านและชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกไปจากบ้าน 900 เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า ทำให้ลุงพลนั้นโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่า มีการร้องไห้อย่างตกใจมาก และเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปาก คาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจ จึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่า สอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจ ได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ 900 เมตร ดังกล่าว อย่างสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้ แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตาย สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้ว พยายามเดินจนหลงเข้าป่าไปในป่า และยังมีรอยขีดข่วนตรงกันกับป่าบริเวณนั้น ที่มีต้นไม้มีหนามจำนวนมากรวมทั้งเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำและขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและขาดอาหาร ส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน จึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพล ตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่ บนเขาภูเหล็กไฟทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำไปสู่ข้อกล่าวหาลุงพล